เรื่องหนึ่งนะคะบนท้องถนนอันนี้เป็นอุบัติเหตุสยองเลยมีคนเสียชีวิตด้วยคุณณัฐพงศ์คะรถกระบะตู้ทึบซิ่งนะคะแล้วก็ไปชนซาเล้งมีคนบาดเจ็บตกน้ำด้วยนะคะแต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือว่ามีคนเสียชีวิตแล้วถูกลากไปไกลเกือบ5
ครับ
กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมพลเมืองดีถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้แล้วก็เป็นคนไปบอกด้วยค่ะว่าเขาขับรถชนคนค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาขับรถตามไปแล้วก็ถ่ายแล้วข้างล่างนั่นนะคะ
โอ้
ข้างล่างนั่นคือผู้เสียชีวิตแล้วถูกลากไปไกลถึง5 กิโลเมตรด้วยกันเรียกว่าเป็นนาทีที่สยดสยองจริงๆนะคะ
โอ้นี่
เนี่ย
คือชนแล้วลากไปหรือว่าศพกองอยู่แล้วแล้วลากไปเนี่ยอื้อฮือ
คือแล้วคนที่ขับเนี่ยคนที่ขับตามไปสุดท้ายก็คือเป็นคนที่ไปบอกว่าคุณน่ะขับรถชนคนบาดเจ็บและก็มีคนเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถลากมา5 กิโลแล้วนะคะ
โอ้โฮ
เนี่ยค่ะคนขับรถเนี่ยพอรู้ลงมาดูช็อกเลยค่ะคุณณัฐพงศ์
ครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือถนนเลียบคลอง2อยู่หน้าปากซอยเอราวัณ4นะคะที่ปทุมธานีนะคะ รถกระบะยี่ห้ออีซูซุแบบตู้ทึบขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะจอดอยู่แล้วใต้ท้องรถเนี่ยเป็นศพผู้เสียชีวิตนะคะเป็นชาย1ราย เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงก็ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมานำร่างออกจากใต้ท้องรถนะคะ
ฮะ
เนี่ยค่ะก็ตรวจสอบแล้วยังไม่เจอเอกสารติดตัวนะคะยังไม่รู้ว่าเป็นใครผู้เสียชีวิตสวมเสื้อลายทหารสวมกางเกงขายาว
ครับ
แล้วนอกจากนี้นะคะมีผู้บาดเจ็บอีก2เป็นผู้ชายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองหลวงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะคนขับรถคือนายกิตติศักดิ์คล้ายเรียนอายุ25ปีค่ะเขาบอกเขาขับรถไปรับนมมาจากคลังย่านอำเภอคลองหลวงกำลังจะกลับบ้าน
ฮะ
ไม่รู้ว่าตัวเองขับรถชน3ล้อซาเล้งตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าทางมืดมาก จนมีพลเมืองดีขับมาดักหน้าค่ะแล้วบอกว่าเขาขับรถชนคนตายลากศพติดมาใต้ท้องรถด้วยก็เลยรีบจอดข้างทางแล้วลงมาเห็นภาพ ก็ช็อก นะคะหัวหน้าอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงจุดโยธินบอกว่า ตอนมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเจ็บตกอยู่ในน้ำคลองตกอยู่ในคลอง1คนบนถนนอีกคนหนึ่งนะคะก็ช่วยคนเจ็บขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทราบว่ายังมีคนขับซาเล้งติดไปกับใต้ท้องรถ
อื้อฮือ
บนถนนเนี่ยมีรอยเลือดของผู้เสียชีวิตถูก๊ลากเป็นทางยาวเลยอะค่ะ
โอ ย
ก็ต้องบอกว่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทราบแล้วนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายไพรวันเกตเจริญอายุ38ปีเป็นชาวอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีค่ะ แล้วตำรวจเนี่ยนะคะไปตรวจแอลกอฮอล์นายกิติศักดิ์คนขับรถกระบะ ปรากฏว่า 178 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณณัฐพงศ์
ฮะ
เกินมาไหนต่อไหนเลยล่ะนะคะก็โดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถขณะเมาสุราไม่หยุดช่วยเหลือแจ้งเหตุไม่แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ใกล้เคียงเจอไปหลายข้อหาเลยล่ะนะคะแล้วก็นำตัวนายกิติศักดิ์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะ
โอ้โห ครับ
นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะถามว่าถนนมืดไหมก็มืดแต่ว่าถ้าดูจากปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมากจริงๆนะคะ
อืม